ไปเดี๋ยวเราพาไปชมรถกัน รถกำลังจะแต่งแต่ไม่ได้แต่งส่งมอบนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าแต่งไอ้นี่แต่งโชว์นะคะ เราต้องมีอะไรที่มันแบบต้องโชว์ก่อนที่เราจะ เอาผลิตภัณฑ์เราไปขายเนาะ <coughs> ซึ่งคันนี้มันเป็นโอ้เสียงหมด คันนี้เป็นตัว allnewmitsubishitriton ตัว ตอนเดียว 4 wheel เป็น single cab นี่เลย นี่แค่ใส่ล้อยังหล่อขนาดนี้นะ แล้วคิดดูว่าถ้าจัดเต็มนะ ถ้าใส่แบบเต็มหมดทุกอย่างนะกันชนท้ายเหล็กบันไดข้างเหล็กนี่จะหล่อขนาดไหนมีโลบง roll bar เข้าไปเนี่ยสุดเลย นี่ ยางนะบิ๊กฮอน764มาแล้ว ใส่แล้ว หล่อปะ คันนี้ไม่ทำอะไรเลยใส่แค่ยางนี่ค่ะ นะคะใส่แค่ในส่วนของตัวยางแล้วก็แม็กนะคะแม็กเลนโซ่แท้นะ แล้วก็ตัวยางบิ๊กฮอน764นะคะใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องยกรถนะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะราคาจำหน่าย 756,000 บาทเท่านั้นนะคะเรามีรถพร้อมส่งมอบแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งนะคะจัดเต็มให้ล้อ แม็กเท่ๆแบบนี้เลยสนใจก็ติดต่อเมกา 094-888-6856 อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยสวัสดีจ้า ขึ้นรถค่ะ เดี๋ยวเมกาพาดิฟ นี่มาแล้ว All New Mitsubishi Triton Single Cab 4 Wheel ฟังเสียงดิ พร้อมไหมพร้อมแล้วไป
ขับรถได้ข่าวว่าขับรถแข็ง
แข็งตัวค่ะขับรถแข็งตัวค่ะ โอ้ยเสียงเท่อะเท่ปะ ใช้ได้อะ เราบุคคลที่เป็นคนขับรถแข็งค่ะแข็งตัวที่สุด เราเอาเลยนี่2763
ประกันมีไหม
มี ไม่รู้ชั้นไหน
กระบะเขายาวนะเนี่ย
จริงใช่กระบะเขายาวมากเลย
ตัวนี้เนาะ
เดี๋ยว เราต้องแบบ หันดีๆก่อน น้องอ่ะ ไป เรียบร้อย